เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบแปดนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง พร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงเสด็จเข้าพระที่นั่งราชกรัณยสภา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีพระราชปฏิสันถารกับสมเด็จพระราชาธิบดี และสมเด็จพระราชินีแห่งราชอาณาจักรภูฏาน ที่เสด็จพระราชดำเนินมาทรงร่วมบำเพ็ญพระราชกุศล พระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่น เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบรมมหาราชวัง สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งราชอาณาจักรภูฏาน พร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีเจสุนเพมาวังชุก ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ และสมเด็จพระราชินีพระองค์แรกที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทย เพื่อถวายราชสักการะพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยทรงเคารพรักและเทิดทูนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประสบนิกรชาวไทย ด้วยพระราชฤทัยตั้งมั่นในการแบ่งเบาพระราชภาระในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวไทยและชาวโลก ทั้งนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก ทรงเป็นพระประมุขต่างชาติพระองค์แรกที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทย เพื่อถวายราชสักการะพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระราชา สมเด็จพระราชินีเจสุนเพมาวังชุก เพื่อส่งเข้าร่วมงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สะท้อนถึงน้ำพระราชฤทัยและพระราชมัยตรีของทั้งสองพระราชวงศ์ที่มีความผูกพันแน่นแฟ้น สำหรับพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพเป็นพระพิธีธรรมจากวัดบวรนิเวศวิหาร สวดบทอภิธรรมมัตตสังคหะ ปริเชษที่ หนึ่ง สอง สาม และ ห้า ในทำนองสรพัญญะ และวัดสุทัศน์เทพวราราม ในบทสวดโอคาธรรมา อาสวะธรรมา สัญโยชนาธรรมา และเวทนาธรรมา ในทำนองเลื่อน